คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ ลุย langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ นี่ครับคลิปนี้แอดจะพามาดูที่ ID นี้นะครับ ID เนี้ยแอดมี นี่ครับการ์ดอัญเชิญ การ์ดอัญเชิญคือการ์ดทอง langrisser อยู่34ใบนะครับ กับมีเพชรลุงอีก 3,700 แอดจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปลอง ลุ้นกันเลยนี่นะครับนี่จะได้อาคันเฟลไหม ลองกันเลย ไม่ต้องพูดพร่ำนะครับทำเพลงกันเชียว มาแล้วปั๊บปั๊บ อ้าว ปาซี่นี่ไง มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาคันเฟล ไม่ได้นะครับ10ใบแล้วนะครับ นะอีก10ใบอีก10ใบ อีก10ใบนะครับอีก10ใบ อาคันเฟลอาคันเฟล อาคันเฟลอาคันเฟลอาคันเฟล มาเลย ถ้าข่าวอย่างเงี้ยฮะเรียบร้อยนั่นไง20แล้วนะครับ อีก10ใบครับอีก10ใบเป็น30ดูที่ว่าอาคันเฟลจะมาไหม มันจะมาไหมไกเวอร์แอดได้แล้วนะครับอีก ID หนึ่งแต่ ID นี้ยังไม่ได้เลยอาคันเฟล ID นี้ขออาคันเฟล อาคันเฟลมาเลยปั๊บเงียบ ขาวอีกแล้วนั่นนะครับขาวอีกแล้วทีนี้ก็เหลือเพชรลุงอีก 3,700 นะครับ 3,700 3,700เนี่ยก็จะได้ เท่าไหร่คะเนี่ย ถ้า2ก็ 1,700 ถ้า3ก็ 2,600 ได้แค่3ชุดนะครับได้แค่30ใบซื้อเลยนี่อีก30ใบให้หมดเนื้อหมดตัวกันไปเลยนะครับ ให้หมดตัวหมดเนื้อหมดตัวกันไปเลยแล้วก็จะมาลุ้น อาคันเฟล ใบชุดที่40นะครับชุดที่40อาคันเฟล อาคันเฟลชุดที่40แล้ว อาคันเฟลมา ขาวอีกนะครับขาวอีกขาวอีกไม่ได้นะครับเอาละครับ เหลืออีก20นะครับนี่ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยไป40แล้วนะครับ อีก10ครับเป็น50นะครับอีกเป็น50ดูซิว่าอาคันเฟลจะมาไหม จะมาไหมอาคันเฟล อาคันเฟลอาคันเฟล อาคันเฟล เป้าหมายคืออาคันเฟล เรียบร้อยครับเรียบร้อย 40 50 แล้วนะครับ50 แล้วนะครับ50 แล้วอีก10ใบสุดท้ายหมดตัวแล้วนะครับ อีก10ใบสุดท้ายหมดเนื้อหมดตัวแล้ว นะฮะหมดเนื้อหมดตัวแล้วอาคันเฟลจะมาไหม นี่ ดูสิครับจะมาไหมมาไหมมาไหมอาคันเฟลอาคันเฟลอาคันเฟล อาคันเฟลอาคันเฟล เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยไป ไม่ได้เลยไม่มีมาเลยนะครับอาคันเฟลหนังเหนียว ยิงไม่ร่วงนะครับยิงไม่ร่วงก็ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปชม การพัฒนาศักยภาพ พลังลบของ ไกเวอร์กันเลยดีกว่านะครับ ไป มาแล้วครับผู้ชมครับเพื่อนๆครับไกเวอร์ของเรานะครับเพิ่งได้มาตัวเดียวเองครับอาคันเฟลก็ยังไม่ได้ตอนนี้ไกเวอร์ ที่เราอัพ พลังลบแบบ standard มาใน ID ที่ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ได้พลังของไกเวอร์มา 4199 นะครับ ฟูคามาจิโชนะครับ ฟูคามาจิโชนี่เราลองไปดูซิว่า ถ้าเราจะอัพพลังลบของไกเวอร์ในระดับ advance ที่ดินแดนคู่หู ไกเวอร์จะมีความสามารถในการ พัฒนาศักยภาพตัวเองอย่างไรนะครับ อ๋อ น่ายังติดตัวนี้อยู่ ยังติดตัวนี้อยู่นะครับนี่ ลืมอัพตัวนี้นี่ไม่น่าลืมเลย แอดไม่น่าลืมเลยขออภัย
俺はこの運命を戦い抜いてみせる。
ขออภัยอย่างไร้กาจนะครับ
見守っていてくれ、
ขออภัยอย่างไร้กาจลืมจริงๆเอาละครับต้องมาเสียเวลา
父さん。俺はこの運命を戦い抜いてみせる。
อัพ
見守っていてくれ、
ตอนนี้อีกต้องให้ได้ 25ครับ
父さん。
นะครับนี่ฮะพลังมิตรภาพต้องได้25แอดกดรัวเลยนะครับรัวจะปับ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 แต่นี่เป็นใช้ ไอตัวของขวัญที่เป็นสีเงินนะครับระดับ R ก็เลยช้าหน่อย นะฮะ24แล้วครับ จะ25แล้วพอ นะฮะเสร็จแล้ว
俺はこの運命を戦い抜いてみせる。
แอดก็จะใช้ ระดับ
見守っていてくれ、
อันนี้เป็นระดับอะไรเอ่ยเนี่ย
父さん。
ระดับ N อันนี้เป็นระดับ N ครับระดับ N เป็นสีน้ำตาลนะครับเป็น normal แล้วก็ระดับ R เนี่ย ระดับ R ก็คือ rare นะครับก็เป็น สีเงินนะครับแล้วก็ SR
俺はこの運命を戦い抜いてみせる。
SR นี่ย่อจากอะไร super rare เปล่า
見守っていてくれ、
นะประมาณนั้นแหละครับ
父さん。
สีทองนะครับเป็นระดับ SR โอเคครับ เรียบร้อยแล้วไกเวอร์มีพลัง ความสนิทสนมครบ 25 แล้วมาดูว่าไกเวอร์เนี่ยผ่านอะไรบ้างเนี่ย ไกเวอร์ผ่านอะไรบ้างเอ่ยเนี่ยด่านที่ 1 ด่านที่ 4 ด่านที่ 5 ผ่านหมดแล้วทำไมมาผ่าน 3 ด่านอย่างนี้ก็ไม่ทราบนะไม่เป็นไรครับ ผ่านแล้วก็ ปลดล็อกให้ไกเวอร์เลยครับ นี่ปลดล็อกแล้วจัดให้สุด นะครับ แล้วก็ปลดล็อกด่านที่ 4 ให้ไกเวอร์ นี่ครับปลดล็อกปั๊บปลดล็อกแล้วจัดให้สุด อันนี้ไม่พอใช่ไหมไม่พอซื้อใหม่ เอา เหรียญกิวไปแลกนะครับเอาเหรียญกิวไปแลกนี่เหรียญกิวเรามีแสนกว่าแล้ว นี่ตอนนี้ กุญแจ ระดับ SSR มันไม่พอนี่อัพต่อไม่ได้แล้วก็หยุดไว้ก่อน ด่านที่ 5 พลังคู่หูปลดล็อกเลย นะฮะปลดล็อกเสร็จเรียบร้อย ไม่สามารถที่จะอัพได้เพราะว่ากุญแจ SSR หมดนะครับ ส่วนด่านที่ 2 เนี่ย ไกเวอร์ต้องชนะในลานประลอง 1 ครั้ง แล้วก็ด่านที่ 3 เนี่ย ไกเวอร์ต้องไปชนะในรอยแยกแห่งกาลเวลาชั้นยอดนะครับ 3-1 อีก 1 ครั้ง เดี๋ยวไปจัดการหลังไมค์แล้วกัน ตอนนี้ไปดูว่า ไกเวอร์จะผ่าน ด่านที่ 1 ของประตูแห่งโชคชะตาได้ไหมความยากต่ำสุด 25 นะครับนี่ ในเรื่องก็ประมาณนี้ไม่สามารถเพิกเฉยต่อคนชั่ว ที่รังแกชีวิตได้ เอาชนะทุกศัตรูนะครับ ยอดความสำเร็จก็คือ ไกเวอร์ ฟูคามาจิโชเนี่ยเอาชนะศัตรู3 คน 3 หน่วยนะครับ ไม่มีใคร พ่ายแพ้เอาละลุยเลย ไกเวอร์พลัง 4,700 กว่าแล้วน่าจะโอเคอยู่แต่มีเพื่อนมาช่วยด้วย โอ้โหมีเพื่อนมาช่วยด้วยนี่สุดยอดเลย มีเพื่อนมาช่วยด้วยเนี่ยโอ้โหเจ๋งเป้ง แอดขอเอา นี่ เอาลีออนไปแทน นี่เลย อันทีมันเลอร์นะครับ เสร็จแล้วลุยเลย แอดขอเปิด auto นะครับนี่ เอ๊ะมันจะต้องช่วยเพื่อนด้วยนี่ ปกป้องเด็กน้อยคนนี้ด้วยป่ะเนี่ยลองดูนะครับว่าถ้าใช้ auto เนี่ยจะปกป้องได้ไหม ไกเวอร์จะเป็นยังไงเฮ้ยทำไมลุยไปหมดเลยล่ะไม่มีใครอยู่
まとめて俺に任せろ。
ดูแลเด็กน้อยเลย นั่นเฮ้ยมาแล้วถ้าอย่างนี้ต้องปลด auto ซะละมั้งเนี่ย เฮ้ยพวกเธอไปรุมมาตุ้มกันอยู่เป็นกลุ่มเป็นกระจุก ขอปลด auto แป๊บนะครับเพราะว่า ทหารทัพจักรวรรดิเนี่ยจะลงมาจัดการกับเจ้าเด็กน้อยนี่แล้ว ถึงไหมไม่ถึง ไม่ถึงรอเลยนะครับ
準備完了です。
เนี่ยไปมารุมมาตุ้มกันอยู่ทำไมข้างบนหมด ไกเวอร์มา
準備完了です。
ทีม้ามาลีออน
全力でいけ。
ดาบมา เอาละครับ นั่นไง มาจัดการเด็กน้อยจนได้ดูสิแพ้เลย เห็นไหม ว่าจะ auto สักหน่อย นะครับอันนี้คือข้อเสียของการใช้ auto คือทุกอย่างจะไปเป็นกระจุก นะฮะทีมเราจะไปเป็นกระจุก เชอรี่ลุยขึ้นไปเลยเป็นนี่เลยเป็นตัวล่อเลยลีออนไปจัดการคนเดียวก็พอแล้ว เนี่ย ลีออนคนเดียวก็พอแล้วขึ้นไปข้างบนนะไปทำไมกันเป็นกระจุก ไอ้แม่ทัพเรานี่ นะฮะบอกให้วางแผนเองนี่ไปกันเป็นกระจุกเชียว นี่ไกเวอร์ขึ้นไป ตั้งฐานให้ดีสิอ่ะต้องให้สอน แหมแม่ทัพพวกเรานี่ นะฮะ ต้องให้ team manager คอยบอก จัดการเองไม่ได้ บอกให้จัดการเองไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะฮะ เนี่ย ไม่รู้จักวางแผนดักทางศัตรูอ้าวเชอรี่จัดการเลยเชอรี่ลุย อันนี้ก่อนก็ได้อ่ะเชอรี่นี่ชิวๆแล้วครับ เนี่ยทัพจักรวรรดิแค่นี้บอกสิวๆเอาละเชอรี่อีกรอบหนึ่ง เนี่ย เฮ้ยเขาบอกให้ไกเวอร์เนี่ยชนะศัตรู3หน่วยไกเวอร์ไม่ได้โจมตีสักหน่วย ก็เป็นอันว่าเสียไป1เป้าหมายนะครับ ได้แค่อย่างเดียวแค่เป้าหมายเดียว ก็โอเคครับเนี่ยง่ายๆ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับแต่ว่าปล่อย auto ไม่ได้นะต้องเปลี่ยน manual ครับเราไปดูด่าน2กันเลยครับว่า ด่าน2เนี่ยความยากเพิ่มขึ้นเป็น30นี่นะฮะ เนี่ยแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ตัวเองในอดีตแต่ฉันจะไม่ร่วมมือกับ อะไรเนี่ย monster เอาชนะทุกศัตรูมาอีกแล้วครับเอาชนะทุกศัตรูนะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีเป้าหมายความสำเร็จงั้นโจมตีเลย เอาละครับ อันนี้น่าจะ auto ได้สบายๆแอดโจมตีเลยและแอดก็ปล่อย auto เลย ตอนนี้ไม่ได้ปกป้องใครนะครับไม่ต้องปกป้องใครแล้วก็ไม่มีกำหนดว่าต้องชนะภายในกี่ turn เป้าหมายมีอย่างเดียวคือจัดการ ทหารของจักรวรรดิเนี่ยทัพจักรวรรดิให้หมด เท่านั้นเองนะฮะ ทางนี้ก็ สบายเลย แล้วก็ไกเวอร์ก็ไม่ต้องไปลุย จะลุยไม่ลุยก็แล้วแต่เธอก็แล้วกัน เนี่ยไกเวอร์ตอนนี้เข้ามาในสนามรบนี่ war map นี่เหลือ 3,900 นะครับพลังรวม นี่เอ็นวินผ่านการปลุกพลังมาแล้ว นะครับผ่านการปลุกพลังมาแล้ว2ขั้นครบสมบูรณ์ ฮะ เอ็นวินก็โอเคเชื่อขนมกินได้ครับเชื่อขนมกินได้ นี่ฮะ เอ็นวินก็ไม่มี คือไม่ได้น้อยหน้ากับเรดินนะครับ ไม่น้อยหน้ากับเรดิน ก็โอเคอยู่ฮะด่านที่ 2 ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เนี่ยฮะผ่านได้ด้วยดีง่ายเลยง่ายกระด่านหนึ่งด้วยซ้ำไป นะฮะก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับนี่เป็น guideline นะครับว่า ถ้าใครได้ไกเวอร์เพิ่งจะได้ใหม่ๆก็เอามาลุยเลย ไม่ยากครับไม่ยาก ไม่ยากเพียงแต่ว่าด่านหนึ่งเนี่ย ขอให้เป็น manual เพื่อ กระชับนะเพื่อกระชับเวลาแล้วก็บรรลุเป้าหมายได้ตรงตามวัตถุประสงค์ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอให้สนุกสนานกับการวางแผนใน langrisser ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ